ดัดวอลลุ่มนอกสถานที่ครับผม พบกับผมช่างไมโครครับ ดัดวอลลุ่มนอกสถานที่นะครับ ผมลูกค้าเรียบแบนนะครับ และก็เป็นเส้นตรงนะครับ แก้ไขปัญหาโดยการดัดวอลลุ่มนะครับ ก่อนเขาสิลงมือตัดหรือว่าดัดนะครับได้พูดคุยกับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ถึงความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็ลงมือตัดได้เลย กันขอบให้สวยงามครับผม ดัดบวกตัดก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันต้องทิ้งน้ำยานานนิดนึงนะครับผม ตัดผมด้านบนให้สวยงามนะครับ เฮาสิตัดก่อนดัดให้มันเรียบร้อยนะครับเฮาสิบ่แบบว่าดัดแล้วค่อยมาตัดเนาะ มันจะทำงานได้ง่ายกว่าครับผม ขั้นตอนนี้เป็นการลดเนื้อผมนะครับ ลดตอนผมเปียกๆนี่ละนะครับ อาจจะต้องใส่ความชำนาญแน่นิดนึงนะครับ แต่ก็บ่ได้ยากจนเกินไป เอาครับ ตัดแล้วเรียบร้อยครับ ก่อนดัดกัดจังที่เห็นนั่นแหละครับ หลังจากนั้นครับช่างก็พูดคุยถึงสภาพเส้นผมของลูกค้าว่าเป็นหยังเลือกใส่น้ำยาแบบนี้นะครับ ให้ความรู้กับลูกค้าแน่เล็กน้อยก่อนเฮาสิลงมือ ใส่เคมี น้ำยายืดดัด อิหยังกระซังบนหัวลูกค้านะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็ม้วนได้เลยครับผม เป็นการขายเป็นการขาย หลังจากนั้นครับพันผ้าไปก่อนนะครับ แล้วเฮาก็สิหยอดน้ำยาได้บานนี้ครับผม หยอดเลยนะครับ หยอดให้ชุ่มไปเลยนะครับ อย่าหวงน้ำยาเด้อ เดี๋ยวมันสิบ่งอเด้นะครับ ใส่ไปเลยบ่ต้องย่านเปลืองครับ ใส่แล้วเฮาก็เช็คมึงครับว่า มันได้หรือยังนะครับ ถ้าได้แล้วก็ ล้างออกโลดนะครับ แล้วก็มาเบิ่งผลลัพธ์กันนะครับ ดัดกันตอนประมาณหกโมงนะครับ ตอนนี้ก็ค่ำละแล้วพอดีนะครับ ก็สอนลูกค้าว่าเป่าแนวใดนะครับ สยายผมจังใดอิหยังประมาณนี้เฮาสิเซ็ตเฮาสิจัดการกับผมดัดแนวใดนะครับ หลังจากนั้นครับมืดพอดีครับ ใส่ไฟฉายช่องส่องให้ลูกค้าเมืองนะครับ ลูกค้าก็สิเห็นโอเคแล้วนะครับดีก้อนดัดนะครับ หลังดัดมาเมืองเลย โอ้โห เปลี่ยนเป็นคนละคนนะครับก็สิมืดๆแน่นะครับ ภาพแต่ว่าผลลัพธ์หน้างานนี่ถือว่าลูกค้า ประทับใจ โอเคแล้วนะครับจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณครับ